สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงพยากรณ์ดวงนะครับซึ่งอ่านจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นดวงรายวันดวงประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 นะครับเป็นดวงของผู้เกิดตั้ง 7 วันเกิดนะครับ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับเป็นดวงกว้างๆนะครับก็ขอทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านนะครับ ทุกคำพยากรณ์ที่ดีๆนะครับที่หมอหยุ่นได้อ่านออกมานั้นนะครับหมอหยุ่นได้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับให้สิ่งดีๆทั้งหลายเหล่านั้นได้บังเกิดความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาขึ้นจริงกับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ อะไรที่ไม่ดีก็ให้ปล่อยทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับ ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้ในเรื่องการงานธุรกิจของท่านนะครับที่อาจจะมี อะไรเข้ามาเซอร์ไพรส์ในวันนี้นะครับแต่ท่านก็ทำงานด้วยความแจ่มใสเบิกบานในทิศทางที่ดีนะครับ เช้ามานะครับได้รับพลังงานดีๆนะครับจากพลังจากแสงอาทิตย์อะไรก็ตามที่ทำให้ท่านมีความสดใสนะครับในการที่จะ เดินหน้าเติบโตต่อไปในทิศทางที่ดีหรือบางท่านอาจจะมีข่าวในเกี่ยวกับงานฟรีแลนซ์เข้ามานะครับงานอิสระนะครับที่บางทีก็คาดไม่ถึงบางทีอาจจะมีการรอคอยมาก่อนหน้านี้ด้วยความล้านะครับที่ยังไม่เข้ามาก็อาจจะได้รับข่าวดีเข้ามาที่บางทีก็คาดไม่ถึงที่จะได้รับสถานการณ์เหล่านั้นเข้ามานะครับหรืออะไรที่เป็นความยุ่งยากนะครับที่ทำให้เช้าวันจันทร์นั้นรับมือแก้ไขอาจจะเป็นปัญหาเดิมๆนะครับซึ่งบางทีก็แก้ไม่จบเสียทีแต่ท่านก็จะใช้พลังแห่งความสดใสและก็พบกับเส้นทางดีๆในการแก้ปัญหานั้นเหมือนกับมีอะไรเข้ามาเกื้อกูลให้พบกับเส้นทางที่คาดไม่ถึงนะครับในการแก้ปัญหานั้นให้จบสิ้นยุติลงได้ในทิศทางที่ดีแล้วก็เดินหน้าต่อไปกับความเติบโตแต่ในสถานการณ์ของความสดใสก็ระมัดระวังด้วยความรอบคอบด้วยนะครับเพราะว่าบางทีนั้นอาจจะมีความเผลอเรออะไรเข้ามาเพราะฉะนั้นจึงต้องใช้ความระมัดระวังในทุกๆสถานการณ์นะครับแม้จะมีความสดใสก็ตามใน เรื่องการเงินในวันนี้นะครับของเช้าวันจันทร์การเงินนั้นก็ เข้ามาบางทีก็จะมีเส้นทางการเงินที่เป็นเส้นทางใหม่ๆเข้ามาหรือเป็นเส้นทางที่ท่านอาจจะคาดไม่ถึงนะครับแต่ในเรื่องรายจ่ายในวันนี้เช้าวันจันทร์อาจจะต้องระมัดระวังควบคุมสถานการณ์รายจ่ายนะครับที่มีทั้งบางทีท่านก็ใช้จ่ายด้วยความเพลิดเพลินและก็มีทั้งรายจ่ายที่รับผิดชอบอยู่นะครับที่ยังแบกภาระอยู่หรืออาจจะมีเส้นทางใหม่ๆที่ทำให้ท่านมีต้องใช้ต้องจ่ายออกไปด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นควบคุมบริหารการเงินให้มีความปลอดภัยนะครับในวันนี้ในเส้นทางความรักความสัมพันธ์นั้นคนโสดก็ยังโสดอยู่นะครับยังอยากจะรักอิสระแบบโสดๆอย่างต่อเนื่องนะครับจึงอาจจะไม่อยากมีข้อผูกมัดเข้ามาส่วนบางคนอาจจะมีความล้าในสถานการณ์ของความรักในปัจจุบันนี้ก็ได้นะครับส่วนบางคนก็มีโอกาสนะครับที่อาจจะมีรักเข้ามาเริ่มต้นแบบเซอร์ไพรส์ให้เกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับจะมีการเติมพลังในทิศทางที่ดีแม้จะมีสถานการณ์อะไรเข้ามาทำให้มีล้าในความสัมพันธ์บ้างก็ตามนะครับแต่ก็จะเติมเต็มอะไรที่สดชื่นแจ่มใสเบิกบาน ให้เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์นะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเดินหน้าต่อไปด้วยความสดใสแม้จะล้าบ้างอะไรในบางสถานการณ์ก็ตามนะครับส่วนไพ่ไทยสำรับในนี้ของชาววันจันทร์นะครับ3เหรียญนะครับการเป็น tag team กันได้ดีเรื่องการได้ร่วมแรงร่วมใจหรือได้การคุยเจรจาอะไรในวันนี้นะครับก็จะสำเร็จราบรื่นในทิศทางที่ดีที่ท่านนั้นได้เอาการทุ่มเทเอาความใจใส่นะครับบางท่านอาจจะเรียกว่ายอมสละเวลาส่วนตัวในการที่จะจัดการกับสถานการณ์ต่างๆให้ไปสู่ความสำเร็จเป้าหมายแม้จะเจอสภาวะอะไรมากดดันให้กับชาววันจันทร์ก็ตามครับแต่ท่านจะมีพลังมี passion ในการที่จะขับเคลื่อนไปสู่ของความสมปรารถนาได้ในทิศทางที่ดีนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันจันทร์ 01193 นะครับก็ขอให้ชาววันจันทร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับพลังดวงของท่านในวันนี้การงานนะครับธุรกิจของท่านที่ได้รับการดูแลทุ่มเทเอาใจใส่นะครับก็จะทำให้การงานธุรกิจของชาววันอังคารนั้นเดินหน้าเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการคุยกันพบกันกับหลายๆฝ่ายในวันนี้นะครับก็เป็นสถานการณ์ที่ได้รับความรู้ได้รับไอเดียที่ดีๆเข้ามานะครับที่จะมาช่วยในการตัดสินใจอะไรก็ตามที่เป็นปัญหายุ่งยากที่อาจจะทำให้ตัดสินใจยากนะครับก็ได้แนวความคิดแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับการออกพบปะหรือออกสังคมพบปะกับผู้คนที่เขามีประสบการณ์รอบรู้นะครับก็ทำให้การงานธุรกิจของชาววันอังคารนั้นรุกคืบหน้าเติบโตอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจสว่างธุรกิจต่างสีเทาๆก็ตามนะครับหรือธุรกิจสื่อสารออนไลน์นะครับที่มีความเติบโตขยายความรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องในเส้นทางการเงินในวันนี้นะครับชาววันอังคารการเงินก็เข้ามานะครับโดยเฉพาะวันนี้วาจาเป็นทรัพย์นะครับหรือในทางสื่อสารนะครับทางโลกออนไลน์ก็ดึงดูดรายได้รับเข้ามาคล่องตัวนะครับ แต่ก็ในเรื่องของการได้รับพลังแห่งความเสน่หานะครับที่อาจจะมีเงินเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูสำหรับบางท่านแต่ในรายจ่ายวันนี้ก็จะอยู่ในสถานการณ์ของบางท่านก็จะฟุ่มเฟือยสักนิดหนึ่งนะครับในเรื่องของการใช้การจ่ายนะครับในการที่เติมพลังความสุขให้กับตัวเองเพราะฉะนั้นการตัดสินใจจะใช้จะจ่ายก็ให้ใช้ดุลยพินิจพิเคราะห์เพื่อความประหยัดเพื่อรอบคอบในสถานการณ์ของการเงินนะครับในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ชาววันอังคารในวันนี้นะครับคนที่โสดนะครับก็อาจจะมีในสถานการณ์ของความกังขานะครับในรักปัจจุบันนี้ก็ยังตัดสินใจอะไรออก มาไม่ได้นะครับในการที่จะมีรักหรือว่าจะอยู่แบบโสดๆก็อยู่แบบ ลังเลอยู่ไปเรื่อยๆบางคนก็จะมีพบรักเกิดขึ้นอาจจะมีพบการต่างโลกโซเชียลโลกสื่อสารออนไลน์ที่อาจจะมีเข้ามานะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้ความรักความสัมพันธ์จะได้รับการดูแลเอาใจใส่นะครับที่ให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความคืบหน้าเติบโตอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีมีคุยกันนะครับในการที่จะสร้างความมั่นคงให้เกิดขึ้นมองถึงอนาคตการไกลอย่างต่อเนื่องร่วมกันมีพลังแห่งความเสน่หาคลั่งไคล้เข้าหากันนะครับภายใต้สำรับในวันนี้ของชาววันอังคารนะครับ7ถ้วยนะครับในสถานการณ์ของ อะไรก็ตามที่บางทีก่อนหน้านี้ชาววันอังคารอาจจะมีสถานการณ์มีไอเดียอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับแต่อาจจะเป็นช่วงของการรอคอยรอจังหวะที่ยังไม่ได้เจอ ของการเริ่มต้นนะครับอาจจะด้วยปัญหาอุปสรรคอะไรก็มาแต่ต่อไปนี้ท่านอาจจะได้แก้ไขปัญหาต่างๆแล้วก็เริ่มโอกาสเสียทีนะครับในการที่จะเดินหน้าเติบโตหลังจากที่รอคอยมาพอสมควรนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีๆที่จะเริ่มไอเดียอะไรใหม่ๆดีๆต่อไปนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้นะครับของชาววันอังคาร 3 1 5 2 7 นะครับก็ขอให้ชาววันอังคารมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับสถานการณ์การงานธุรกิจของท่านในวันนี้ครับเดเวิร์นขึ้นมาก็ถือว่าความสำเร็จนะครับเส้นทางเป้าหมายของความเจริญรุ่งเรืองเติบโตให้กับชาววันพุธกลางวันนะครับทุกสถานการณ์นั้นก็จะเป็นพลังของสร้างความอุดมสมบูรณ์ความสำเร็จสมหวังปรารถนาอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องหลังจากที่บางท่านอาจจะเจอกับปัญหาอะไรเข้ามานะครับแล้วก็ท่านก็ใช้ดุลยพินิจในการคิดวิเคราะห์แก้ไขนะครับในการพิจารณากับสถานการณ์อะไรก็ตามที่พุ่งเป้ามาจะทำให้เกิดเป็นอันตรายนะครับท่านก็จะได้ใช้ดุลยพินิจในการคิดวิเคราะห์แก้ไขแล้วก็วางแผนนะครับก็ทำให้ท่านนั้นไปสู่เส้นทางของความสำเร็จเข้ามาเติมเต็มในทิศทางที่ดีแล้วก็สร้างความมั่นคงอย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับในเส้นทางการเงินในวันนี้ของชาววันพุธกลางวันนะครับการเงินนั้นเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับด้วยความมั่นคงกับความสำเร็จของท่านนะครับมาหลายๆด้านเงินตราจากต่างประเทศก็เข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งประจำในเรื่องของธุรกิจส่วนตัวหรือในเรื่องรายได้จากผลผลิตทางด้านเกษตรกรรมก็ตามนะครับก็ทำให้ท่านนั้น มีเงิน เข้ามาสู่การเติมเต็มแล้วก็มีการรอบคอบมากยิ่งขึ้นในการใช้จ่ายนะครับอาจจะพิจารณาใคร่ครวญอย่างถี่ถ้วนกับการที่จะมัธยัสถ์ทางการเงินให้มีความปลอดภัยในทิศทางที่ปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ชาววันพุธกลางวันนะครับคนที่โสดบางคนก็ยังหวงความโสดอย่างเหนียวแน่นอย่างมีคุณค่านะครับที่อาจจะไม่ปล่อยในสถานการณ์ของความเป็นโสดให้เกิดความรักขึ้นง่ายๆนะครับบางคนก็จะเมื่อยล้าในสถานการณ์ของการเสาะแสวงหาความรักนะอาจจะเจอกับรักที่เป็นปัญหาอยู่เรื่อยๆก็อยากจะพักผ่อนพักกายพักใจนะครับส่วนบางคนก็มีโอกาสนะครับที่อาจจะพบรักเกิดขึ้นได้ที่อาจจะมีเข้ามานะครับโอกาสของการพบชาวต่างชาติก็ได้บางทีเดินทางไปพบหรือชาวต่างชาติเดินทางมาพบนะครับการปลูกสัมพันธ์นี้ถ้าเกิดขึ้นก็เป็นคู่กิ่งทองประโยคที่จะพัฒนาสู่ความมั่นคงในความสัมพันธ์ต่อไปนะครับแม้ท่านจะไม่สามารถดำเนินการให้สำเร็จด้วยตัวเองก็บางทีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับก็จะยื่นมือเข้ามาช่วยพินิจพิเคราะห์ช่วย ช่วยจัดการให้สู่ความสำเร็จต่อไปได้เช่นกันส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์ก็ได้รับการดูแลใจใส่นะครับให้มีความสุขเติบโตพัฒนาต่อไปในทิศทางที่ดีแม้นบางคู่จะมีสถานการณ์ของการหึงหวงในความสัมพันธ์เข้ามาก็ตามนะครับแต่ก็รู้จักในการที่จะควบคุมในสภาวะอารมณ์นะครับให้อยู่ในสภาวะที่ปกติในทิศทางที่ดีเพื่อมีความปลอดภัยในความรักความสัมพันธ์เพื่อเดินหน้าอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องไพ่ใต้สำรับในวันนี้นะครับเด็กถือเหรียญนะครับการยกระดับความเติบโตอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับให้กับจ่าวันพุธกลางวันนะครับแม้จะมีสถานการณ์อะไรก็มาที่จะทำให้จ่าวันพุธกลางวันต้องตัดสินใจเลือกอะไรอย่างหนึ่งอย่างใดก็ตามนะครับแต่ท่านก็สามารถเลือกในทิศทางที่ถูกต้องที่ดีนะครับที่จะไปสู่ของการเริ่มต้นที่ดีๆที่มีคุณค่าสู่ความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ที่มีผลประโยชน์เข้ามา อย่างเติบโตต่อไปนะครับเลขนับไพ่ในวันนี้ของจ่าวันพุธกลางวัน 214411 นะครับก็ขอให้จ่าวันพุธกลางวันมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับสถานการณ์การงานธุรกิจของท่านในวันนี้เดอะซันขึ้นมานะครับก็ถือว่าจากวันพุธกลางคืนนะครับสถานการณ์ของการที่จะได้รับการเติบโตต่อไปในทิศทางที่ดีสู่ชีวิตในการงานธุรกิจที่รุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะครับแม้ท่านจะมีปัญหาอะไรมาก่อนหน้านี้ก็ตามนะครับสถานการณ์นั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงรวดเร็วกับการบริหารอย่างมีคุณภาพนะครับหรือบางทีได้รับการเกื้อกูลเกื้อหนุนช่วยเหลืออำนวย เกื้อกูลในทิศทางที่ดีที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่ของการเติบโตรุ่งเรืองแบบรวดเร็วที่จะเกิดขึ้นกับจ่าวัน พุธกลางคืนนะครับก็ไปสู่เส้นทางของความรุ่งเรืองสดใสนะครับในเส้นทางการเงินในวันนี้นะครับของจ่าวันพุธกลางคืนการเงินที่มีการพัฒนาเติบโตในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับกับการเงินที่เข้ามาอย่างมั่นคงแม้นบางท่านจะมีสถานการณ์อะไรที่เป็นปัญหาในทางการเงินก็ตามนะครับที่อาจจะต้องได้รับการช่วยเหลือก็จะได้รับโอกาสที่ดีนะครับที่มีผู้ที่ใจดีนะครับมีฐานะดีอาจจะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคลี่คลายสภาวะทางการเงินของท่านที่มีปัญหานั้นให้ไปสู่ของความสดใสได้ในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับ โดยชันขึ้นมาก็ถือว่าเป็นทิศทางของการได้พัฒนาในความรักความเติบโตต่อไปนะครับแม้แต่คนโสดก็ตามที่ไม่พึงประสงค์ในความรักความสัมพันธ์ก็มีโอกาสนะครับที่บางทีก็ความรักอาจจะเข้ามาอย่างรวดเร็วได้เช่นกันนะครับที่เข้ามาสร้างความผูกพันให้เกิดขึ้นซึ่งแม้บางท่านไม่ปรารถนาในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ก็ตามอาจจะมีเข้ามาแล้วก็มีการพัฒนาต่อไปนะครับ ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ความรักความสัมพันธ์จะรับการพัฒนาเติบโตต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับแม้จะมีสถานการณ์อะไรที่เป็นปัญหาในความรักความสัมพันธ์ก็ตามแต่ก็จะคำนึงถึงความปลอดภัยอย่างมั่นคงคุยกันด้วยความใส่ใจให้มีการพัฒนาเติบโตอย่างต่อเนื่องพลิกสถานการณ์อะไรที่มันเป็นสถานการณ์ไม่ดีนะครับต่างลบๆก็ไปสู่เส้นทางดีๆในทิศทางที่รวดเร็วให้ไปสู่ของความสดใสผ่อนคลายในทิศทางที่ดีบางคู่อาจจะมีสถานการณ์เข้ามาในเรื่องของการตั้งครรภ์ได้ด้วยนะครับ ส่วนไพ่ใต้สำรับในวันนี้ของชาววันพุธกลางคืนนะครับ2ดาบนะครับสถานการณ์ในเรื่องของธุรกิจสื่อสารออนไลน์นะครับที่จะสร้างความเติบโตรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องให้กับชาววันพุธกลางคืนนะครับหรือในสถานการณ์ของการตัดสินใจในวันนี้นะครับที่เป็นสิ่งสำคัญที่จะไปสู่ของความเป็นเติบโตรุ่งเรืองความเป็นเสถียรแต่ท่านก็สามารถตัดสินใจได้ในทิศทางที่ท่านรู้จักในการพินิจพิเคราะห์และก็ยืดหยุ่นนะครับในการที่รู้จักวางความ แนะนำของผู้อื่นมาผสมผสานนะครับก็ทำให้ท่านตัดสินใจออกไปสู่ทิศทางของความมั่นคงความเป็นเสถียรกับความสำเร็จเข้ามาในทิศทางที่ ปลอดภัยนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันพุธกลางคืน1916132นะครับก็ขอให้ชาววันพุธกลางคืนมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับพลังดวงของท่านในวันนี้การงานธุรกิจของท่านนะครับเตรียมมีสถานการณ์ของการแข่งขันอะไรเข้ามานะครับหรือสถานการณ์ของการทุ่มเทบางท่านอาจจะมีสถานการณ์ของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเข้ามาหรือมีสถานการณ์ของการเดินทางเกิดขึ้นนะครับของชาววันพฤหัสบดีวันนี้นะครับไปต่างถิ่นต่างพื้นที่หรือบางท่านก็จะไปถึงต่างประเทศได้ด้วยเกี่ยวกับการงานธุรกิจของท่านนะครับหรือใครที่มีการสอบแข่งขันอะไรเอาไว้หรือในการที่สมัครแข่งขันกับผู้หนึ่งผู้ใดนะครับอาจจะรับข่าวดีในเรื่องการงานในเรื่อง ผลความสำเร็จของท่านที่จะมีเข้ามานะครับที่ท่านรอคอยอยู่กับผลตอบรับเข้ามาไปสู่เส้นทางของการได้เริ่มต้นอย่างมีคุณค่าต่อไปในทิศทางของความมั่นคงรุ่งเรืองนะครับ ในเส้นทางการเงินในวันนี้ของชาววันพฤหัสบดีนะครับการเงินบางท่านอาจจะมีสถานการณ์ของการทุ่มเทนะครับในการที่จะสร้างรายได้รายรับเข้ามากับรายจ่ายที่อาจจะมีรออยู่นะครับแต่ท่านก็สามารถคว้าโอกาสทางการเงินเข้ามาในทิศทางที่ดีบางท่านอาจจะมีเส้นทางใหม่ๆทางการเงินเข้ามาเต็มๆนะครับอย่างคนที่ว่างงานก็มีโอกาสได้รับชัยชนะนะครับในการที่จะไปสมัครงานเอาไว้แข่งขันอะไรได้รับตอบโจทย์ในทิศทางที่ดีแล้วก็มีอาชีพเริ่มต้นสู่การมีรายได้ต่อไปที่เงินจะหลั่งไหลเข้ามาต่อไปหรืออะไรที่มีการรอคอยอยู่ก่อนหน้านี้ที่ท่านลงทุนลงแรงภาคเปลี่ยนพยายามในการที่จะรอความสำเร็จนะครับก็จะกำลังจะเข้ามาเติมเต็มสู่ทิศทางการเงินผลประโยชน์อย่างต่อเนื่องนะครับ ส่วนในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับของชาววันพฤหัสบดีนะครับคนที่โสดนะครับอาจจะมีโอกาสพบรักเข้ามาได้ด้วยนะครับของการเริ่มต้นมีชีวิตชีวาพัฒนาเติบโตต่อไปได้เช่นกันนะครับใครที่รอคอยในสถานการณ์ความรักอาจจะมีการเดินทางไปพบกับคนในต่างถิ่นต่างพื้นที่หรือชาวต่างชาติได้ด้วยนะครับหรือใครที่รอคอยในการที่จะพัฒนาความเป็นเพื่อนในยกระดับขึ้นเป็นความรักความสัมพันธ์ ก็จะมีเกิดขึ้นได้เช่นกันส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับในการทุ่มเทเอาใจใส่นะครับในการที่จะดูแลอย่างมีคุณค่าซึ่งกันและกันแม้จะมีปัญหาในความรักความสัมพันธ์อะไรเข้ามาก็ตามแต่ก็พร้อมที่จะมอบอะไรที่เป็นกิจกรรมใหม่ๆดีๆเข้ามาเพื่อที่จะสร้างความสดชื่นแจ่มใสเติบโตต่อไปให้สู่ความมั่นคง ซึ่งกันและกันอย่างมีคุณค่าภายใต้สำรับในวันนี้นะครับของชาววันพฤหัสบดีเด็กถือไม้เท้านะครับการ เติบโตในทิศทางที่ดีอะไรที่เป็นสภาวะของความแห้งแล้งหรือขาดแคลนอะไรก็ตามนะครับก็จะทำให้ท่านออกจากสภาวะนั้นหรือท่านรอข่าวดีอะไรก็มานะครับก็จะเข้ามาเติมเต็มในทิศทางที่ดีนะครับที่จะท่านนั้นออกจากสภาวะอะไรก็ตามที่ทำให้รู้สึกเหงาหงอยนะครับที่จะไปสู่เส้นทางที่ดีๆที่ได้รับโอกาสดีๆอาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับประทานสิ่งดีๆเข้ามาหรือบุญบารมีของท่านเข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนหรือผู้หลักผู้ใหญ่นะครับอาจจะยื่นโอกาสเข้ามาช่วยเกื้อกูลในท่านนั้นยกระดับความเติบโตต่อไปนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันพฤหัสบดีนะครับก็มี71711นะครับก็ขอให้ชาววันพฤหัสบดีมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้ในเรื่องการงานธุรกิจของท่านนะครับที่อาจจะมีหลายๆท่านนะครับที่อาจจะมีความฝันความปรารถนาอะไรไอเดียใหม่ๆนะครับในการที่จะเริ่มต้นนะครับแต่อาจจะเป็นสถานการณ์ของท่านมีอาการรอคอยรอจังหวะมาก่อนหน้านี้นะครับต่อไปนี้ท่านจะได้โอกาสในการที่จะเมื่อวางแผนวางกลยุทธ์ในทิศทางที่ดีในการเตรียมการมาก่อนหน้านี้นะครับกับการรอคอยนั้นก็จะทำให้ท่านเริ่มต้นไปสู่ของการเติบโตอย่างมั่นคงในทิศทางที่จะไปสู่ความรุ่งเรืองที่จะมีเข้ามาที่จะเกิดความสำเร็จแล้วก็มีผลประโยชน์เข้ามา ให้กับท่านอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับในเส้นทางการเงินในวันนี้ของชาววันศุกร์นะครับการเงินนั้นก็มีความมั่นคงเติบโตอย่างต่อเนื่องครับกับการงานที่มีความสำเร็จอย่างต่อเนื่องที่ส่งผลประโยชน์ได้รับรายได้เข้ามาทั้งระยะใกล้และก็ระยะยาวบางท่านในวันนี้อาจจะมีสถานการณ์ของการเงินที่อาจจะเข้ามาไม่ตรงตามเป้าหมายตามกำหนดก็ได้นะครับอาจจะมีต้องการรอคอยแต่ท่านก็รอคอยด้วยความแจ่มใสสดใสนะครับแต่ระมัดระวังในเรื่องรายจ่าย ด้วยนะครับที่อาจจะต้องท่าน ใช้ดุลยพินิจคิดในการใช้จ่ายอะไรก็ตามนะครับซึ่งอาจจะมีในการสิ่งที่เข้ามารีวิวชักชวนโน้มน้าวนะครับที่อาจจะทำให้ท่านนั้นมีการสถานการณ์ของการตัดสินใจเลือกเกิดขึ้นได้เช่นกันเพราะฉะนั้นก่อนที่จะซื้อจะจ่ายอะไรออกไปหรือจะดำเนินการอะไรเกี่ยวกับการเงินในวันนี้นะครับให้คิดพิจารณาหยุดคิดสักนิดหนึ่งเพื่อความปลอดภัยเพื่อคำนึงถึงการเงินของท่านให้มีความมั่นคงนะครับก่อนที่จะดำเนินการทางการเงินอะไรก็ตามมองในหลายๆมุมหลายๆแง่นะครับก็จะทำให้ท่านเซฟเงินของท่านด้วยความปลอดภัยในทิศทางที่ดีนะครับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คนโสดนะครับคนโสดบางคนก็ยังอยู่กับสถานการณ์ของความเป็นโสดนะครับที่ใครเข้ามาก็แค่คบคุยกันเท่านั้นแม้นบางท่านจะรอสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์อยากให้มีเข้ามาก็ตามนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรใน ที่อยากเกิดความผูกพันขึ้นส่วนบางคนก็มีโอกาสนะครับที่บางทีอาจจะพบกับคนที่อาจจะดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีความมั่นคงทางการเงินทางการงานนะครับที่เป็นผู้ใจดีเมตตาก็มารีที่จะเข้ามาสร้างความผูกพันความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นได้เช่นกันส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์นั้นจะได้รับการดูแลใจใส่อย่างมีคุณค่าอย่างต่อเนื่องนะครับแม้จะมีสถานการณ์อะไรเข้ามาทำให้มีการเอ็นเอียง ในเรื่องของการโน้มน้าวอะไรต่างๆที่ทำให้จิตใจไขว้เขวบ้างก็ตามนะครับแต่ท่านก็รู้จักในการที่จะใช้ความคิดพิจารณาไตร่ตรองอย่างรอบคอบนะครับก็จะทำให้ได้รับการดูแลความรักความสัมพันธ์นั้นมั่นคงอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีภายใต้สำรับในวันนี้ของชาววันศุกร์นะครับสถานการณ์ของความพึงพอใจกับความสำเร็จสมปรารถนาก็มานะครับก็ทำให้ท่านมีความพึงพอใจในทิศทางที่ดีหรืออะไรที่ท่านมีการเตรียมการเอาไว้ก็อยู่ในการคิดพิจารณาอย่างไตร่ตรองอย่างรอบคอบมีการเตรียมกลางโครงการนั้นนะครับในการที่จะรุกคืบหน้าต่อไปนะครับแล้วก็มีการตื่นรู้ตื่นตัวในการที่จะทำความเข้าใจกับสถานการณ์นั้นเพื่อให้เกิดความเติบโตต่อไปนะครับเลขนับไพ่ในวันนี้ของชาววันศุกร์7 1 2 1 4 1 3นะครับก็ขอให้ชาววันศุกร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้ในเรื่องการงานธุรกิจของท่านนะครับที่ได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างทุ่มเทนะครับก็ทำให้การงานธุรกิจของท่านนั้นสู่ความเติบโตสำเร็จได้ในทิศทางที่ดีแม้อะไรก่อนหน้านี้ที่ทำให้ชาววันเสาร์นั้นมีดอกมีดาวลงไปบ้างชื่อเสียงหย่อนยานไปขาดความ ชื่นชมขาดด้อยความนิยมอะไรลงไปนะครับสถานการณ์นั้นท่านจะมีการทุ่มเทด้วยความใส่ใจนะครับแล้วก็สู่ของการเติมเต็มสมหวังสมปรารถนาในทิศทางที่ดีนะครับก็ไปสู่ความรุ่งเรือง มั่นคงอย่างต่อเนื่องในการที่จะดึงดูดผลประโยชน์ผลรายรับรายได้เข้ามาเติมเต็มไม่ว่าจะเป็นธุรกิจสว่างธุรกิจสีเทาๆอะไรก็ตามนะครับในเส้นทางการเงินในวันนี้ของชาววันเสาร์นะครับการเงินก็เข้ามาเติมเต็มอย่างมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์กับความสำเร็จความเติบโตไม่ว่าจะเป็นโครงการใหญ่ๆหรือตำแหน่งประจำอะไรก็ตามที่สร้างรายได้นะครับหรือจะเป็นธุรกิจสีเทาๆก็ตามนะครับที่มีรายได้รายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องใครที่ขาดสมดุลอะไรทางการเงินก่อนหน้านี้นะครับก็จะกลับมาเติมเต็มใครที่เคยด้อยในเรื่องของการได้รับอะไรด้อยลงไปก็จะกลับมาเติมเต็มและก็สู่รุ่งเรืองมากกว่าเดิมในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับบางท่านก็จะมีเงินอุปถัมภ์ค้ำชูด้วยพลังแห่งความเสน่หาเข้ามาเกื้อกูลนะครับแต่ก็ระมัดระวังในเรื่องรายจ่ายด้วยเท่านั้นเองนะครับที่บางทีนั้นอาจจะเป็นการเติมพลังแห่งความพึงพอใจความสุขให้กับตัวเองนะครับก็จะมีการใช้จ่ายออกไปมากเช่นกันแต่ก็ไม่ได้สร้างปัญหาทางการเงินให้กับชาววันเสาร์นะครับในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันเสาร์นะครับบางคนคนโสดนะครับอาจจะอยู่ในสถานการณ์ของการพักเยียวยาจิตใจร่างกายอยู่นะครับซึ่งอาจจะผิดหวังในเรื่องของความรักมาก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับส่วนบางคนนั้นก็จะมีโอกาสนะครับที่จะพบรักเข้ามาได้ด้วยหรือใครที่อยู่กับครอบครัวก็มีความสุขอบอุ่นนะครับรักกับตัวเองนะครับและก็มีความสำราญเบิกบานใจกับคนในครอบครัวก็มีความผูกพันอย่างมั่นคงก็จะไม่โหยหาในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์นะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้นะครับความรักความสัมพันธ์ในการเติมเต็มไม่ว่าจะเป็นคนคบหรือใช้ชีวิตคู่อยู่ครับแม้ถ้าก่อนหน้านี้ความรักความสัมพันธ์นั้นด้อยความผูกพันลงไปบ้างก็ตามครับก็จะมาดูแลเอาใจใส่ด้วยความคลั่งไคล้มีคุณค่าซึ่งกันและกันที่จะเติมพลังเสน่หานะครับทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นได้รับการเติมเต็มสู่ความสมดุลอย่างมั่นคงต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับ ไพ่ไทยสำรับในวันนี้นะครับของเช้าวันเสาร์นะครับ5ถ้วยนะครับสถานการณ์ของการรู้จักคิดพิจารณาไตร่ตรองกับสถานการณ์ที่ผ่านมานะครับเพื่อมาวิเคราะห์มาเป็นแนวทางในการที่จะทำให้ชาววันเสาร์นั้นสร้างโอกาสดีๆนะครับแก้จุดด้อยแล้วก็สร้างจุดเด่นเสริมพลังแห่งสิ่งที่เป็นจุดเด่นให้เติบโตต่อไปแล้วก็เดินหน้าอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องที่มีกลับมากับความสำเร็จแล้วก็ไปสู่เป้าหมายได้อย่างรวดเร็วกับสถานการณ์อะไรก็ตามนะครับที่เคยล้มเหลวแล้วก็แก้ไขแล้วก็ไปสู่ของการพัฒนาเติบโตไปสู่เป้าหมายได้อย่างรวดเร็วอย่างปลอดภัยต่อไปนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันเสาร์1715105นะครับก็ขอให้ชาววันเสาร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ